คำว่าหน่วยนะครับก็คือว่าใช้ไฟไป 1,000 วัตต์เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับแนวทางในการเลือกตู้คอน sumer นะครับท่านผู้ชมเราก็ดูตามการใช้งานนั่นเองคร่าวๆที่นับตรงนี้นะ8ตัวแล้วนะครับถ้าเดินสายเบอร์ 1.5 ไปเนี่ยห้ามต่อปลั๊กเด็ดขาดนะครับถ้าเกินกำลังเนี่ยสายไฟอาจจะละลายหรือไหม้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในบ้านซึ่งหลายๆคนนั้นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของช่างเป็นเรื่องไกลตัวตรงนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านเนี่ยสำคัญมากเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องใช้ทุกวันต้องเจอทุกวันในการเสียบการใช้ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองนะครับเพราะว่าหากเราไม่มีความรู้ในด้านไฟฟ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยมันจะทำให้การใช้งานต่างๆอาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นหรือไม่ก็บางทีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับทำอะไรไม่เป็นหรือว่าไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผมจะอธิบายนะครับว่าระบบไฟในบ้านของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับต่อมาจากไหนนะครับในการ control เนี่ยระบบป้องกันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมเลยครับทีนี้เรามาดูชุดนี้นะครับตรงนี้เป็นชุดจำลองการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในบ้านก็จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นปลั๊กพ่วงหลอดไฟนะครับตรงนี้ก็เป็นตู้คอน sumer นะครับและที่สำคัญคือตรงนี้ท่านผู้ชมนี่นะ อันนี้คือมิเตอร์ไฟฟ้าของการไฟฟ้านั่นเองนะเวลาเราใช้ไฟเนี่ยจะต่อมาจากมิเตอร์ไฟฟ้าซึ่งชื่อมันก็คือว่าเต็มๆนะครับกิโลวัตต์ฮาวมิเตอร์นะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวบอกปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าของเราว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับกี่แอมป์นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะบอกมาเป็นหน่วยแปลงมาเป็นหน่วยนะครับส่วนใหญ่คือเวลาเราใช้ไฟเนี่ยการไฟฟ้าเขาคิดเงินนะครับเขาจะคิดเป็นหน่วยนั่นเองซึ่งตรงนี้มันจะมีตัวเลขบอกนะครับท่านผู้ชม บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามิเตอร์ของเราเนี่ยมันติดอยู่เสาไฟฟ้าต้นไหนนะครับบางทีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งนะครับผมมีติด2ฝั่งเลยนะครับ4ตัว5ตัวก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่านี่ถ้าเรารู้นะครับลองไปสังเกตดูนะเวลาเราใช้ไฟเปิดแอร์เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมิเตอร์มันจะหมุนนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูใกล้ๆนะครับ กิโลวัตต์ฮาวมิเตอร์เห็นไหมครับชื่อตามนี้เลยแล้วก็ตัวเลขตรงนี้นะครับถ้ามีการติดตั้งมิเตอร์ใหม่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับนี่นะ000เนี่ยตัวเลขสีดำนะครับเป็นจำนวนหน่วยนะครับก็มี4หลักนั่นเองแล้วก็ตัวเลขสีแดงตรงนี้นะครับเป็นหลักย่อยมันนะครับก็จะคือแทน 0.1 0.2 จนถึง 0.9 นะครับ เมื่อใช้ไปก็มันจะแปลงเป็น1หน่วยนั่นเองนะครับตัวเลขนี้คือเนี่ยนะครับถ้าขึ้นเลขนี้ก็คือ1ก็คือ1หน่วยนั่นเองนะครับคำว่าหน่วยนะครับท่านผู้ชม หน่วยหนึ่งก็คือว่าใช้ไฟไป 1,000 วัตต์เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเองนะมันก็จะขึ้นตรงนี้ 1 นั่นเองนะครับก็ตามนั้นเลยถ้าเราไปดูตัวเลขบิลไฟฟ้ามาเนี่ยเราสามารถไปเช็คกับมิเตอร์ไฟฟ้าของเราได้นะครับว่าเขาจดตัวเลขเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับเอาไปเทียบได้นั่นเองก็สำหรับการจ่ายกระแสไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับเขาจะจ่ายมา2เส้นสังเกตไฟสายเมนที่เข้าบ้านของเรานะจะมี2เส้นก็คือสายไลน์กับ neutral นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคำว่าสายไลน์กับ neutral นะครับมันเป็นชื่อเรียกทางไฟฟ้านะครับผมจะอธิบายง่ายๆก็คือว่าสายไลน์คือสายที่มีไฟสายไลน์คือสายที่เราใช้ไขควง test ไฟเนี่ยแตะแล้วจะมีไฟติดท่านผู้ชมดูนะนี่ เห็นไหมครับไขควงติดนะครับผมนี่ ตรงนี้เป็นสาย neutral นะครับไม่มีไฟติดนี่อันนี้เป็นฝั่ง output นะครับถือว่าจุดที่จ่ายไปในบ้านนะครับนี่นะอันนี้สาย neutral ไม่มีไฟเห็นไหมครับอันนี้สายไลน์นะครับนี่แตะแล้วมีไฟท่านผู้ชมแล้วก็ ระบบการจ่ายไฟมานะมันจะมีแรงดันไฟฟ้าที่220โวลต์นะครับตามมาตรฐานการจ่ายไฟนะอันนี้ผมจะใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายมานะครับ นี่ ตอนนี้ วัดขึ้นอยู่ที่212โวลต์นะครับ แต่มาตรฐานเนี่ย220โวลต์นะครับตรงนี้ วัดได้212ก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับก็มันขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาในการใช้ไฟนะครับนี่นะ ก็ถ้าช่วงที่มีคนใช้เยอะๆในช่วงกลางวันก็อาจจะอยู่ประมาณ210 215มันก็จะอยู่สวิงอยู่ประมาณนี้นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงแรงดันที่ปกติใช้งานได้ปกตินั่นเองความถี่ด้วยนะครับความถี่50เฮิรตซ์นะครับท่านผู้ชมนี่50เฮิรตซ์นะครับ220โวลต์50เฮิรตซ์ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์จำเป็นและสำคัญในบ้านเราเลยก็คือตัวนี้นะครับตรงนี้เป็นตู้คอน sumer หรือว่าตู้เบรกเกอร์ถ้าเป็นบ้านสมัยเก่าก็คือเป็นคัตเอาท์หรือว่าเป็น safety cut นั่นเองนะครับท่านผู้ชมที่เรารู้จักกันเลยนะครับแต่ทีนี้นะครับ บ้านปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนี้ก็คือจะนิยมใช้เป็นตู้คอน sumer ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมสายนะครับต่างๆภายในบ้านเวลาเราเดินสายไปจากห้องครัว ห้องนั่งเล่นห้องนอนเครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะนี่สังเกตนะครับก็จะมารวมอยู่ในตู้คอน sumer ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ในการควบคุมจุดต่างๆเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมันก็จะสะดวกในการใช้งานก็จะตัดวงจรตามที่เราใช้งานตามพื้นที่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เราเปิดดูเลยนะครับ เปิดฝาดูนะครับนี่ ในตู้คอน sumer จะมีอะไรนะครับตู้คอน sumer มันก็จะมีเบรกเกอร์นะครับท่านผู้ชมนี่เบรกเกอร์นะครับอันนี้คือลูกย่อยมันตรงนี้คือเบรกเกอร์ main ควบคุมการจ่ายไฟทั้งหมดภายในบ้านเลยนะครับนี่นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเบรกเกอร์ย่อยนะครับซึ่งตรงนี้จะมี10ลูกนะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้นะครับใส่ไป9ตัวแต่ว่าตรงนี้ blank ไว้นั่นเองนะครับความจริงขนาดของตู้คือ10ช่องนะครับนี่นะมีแต่ว่าใส่ลูกเบรกเกอร์ไป9ตัวนั่นเองนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นตามที่เราใช้งานนะครับนี่สังเกตนะนี่นะครับเห็นไหมก็จะมีไฟติดท่านผู้ชมแล้วแต่รุ่นนะครับนี่ ขึ้นไปนะครับนี่ ทุกตัวนะครับจะมีไฟติด นี่ เห็นไหมครับ ก็รุ่นนี้นะเบรกเกอร์ตัวนี้ไม่มีนะครับก็นี่นะ ตัวที่10นะครับไม่มีไม่ได้ใช้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จ่ายไฟไป10จุดนะครับก็จะอาจจะเป็นห้องนอน1ห้องนอน2เครื่องปรับอากาศ1เครื่องปรับอากาศ2เครื่องทำน้ำอุ่นห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องรับแขกแล้วก็อันตรงนี้ก็อาจจะเป็นงานช่างนะครับ โรงรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ main ถ้าเราเอาเบรกเกอร์ main เนี่ยลงนะครับทั้งหมดจะตัดไฟทั้งหมดเลยท่านผู้ชมดูนะนี่ นะครับทั้งหมดจะตัดไฟหมดเลยเพราะมันเป็น main นั่นเองนะครับนี่นะนี่ปุ๊บเวลาเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าใช้งานเกินกำลังนะครับสมมุติว่ามันช็อตที่ห้องครัวท่านผู้ชมห้องครัวสมมติว่าห้องครัวตัวที่3เนี่ยนะครับเบรกเกอร์มันจะตัดทริปออกนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเด้งนะครับนี่นะเราก็มาดูเปิดดูเลยนะครับว่า ทำไมไฟถึงดับนะครับผมหรือว่าเบรกเกอร์มันทริปเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้นะครับก็สามารถ on ขึ้นได้ท่านผู้ชมนี่นะไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ปลอดภัยนะไม่มีไฟรั่วแน่นอนนะครับเราก็เอามือนะครับโยกขึ้นนะครับหรือว่าต้องการจะปิดเบรกเกอร์ในการซ่อมแซมหรือว่าจะปรับปรุงระบบไฟฟ้าก็นี่นะครับตามจุดเลยนี่นะ นี่ การแบ่งโซนมันก็จะง่ายประมาณนี้นะครับผมตู้คอน sumer เนี่ยเราจะมีวิธีการเลือกหรือว่าจะเลือกกี่ช่องใช้เบรกเกอร์กี่ตัวดีซึ่งตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าท่านผู้ชมสร้างบ้านมาหนึ่งหลังนะครับสร้างบ้านที่มีห้องนอน2ห้องขึ้นไปนะครับผมก็เรามาดูตรงนี้นะครับวิธีการแนวทางในการเลือกตู้คอน sumer นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะเราก็ดูตามการใช้งานนั่นเองนะครับนี่อันนี้ห้องนอน1ห้องนอน2นะครับ เครื่องปรับอากาศ1เครื่องปรับอากาศ2นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตรงนี้5ละอันนี้อาจจะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับ6 7แล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นห้องครัว8ตัวแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมคร่าวๆที่นับตรงนี้นะ8ตัวแล้วนะครับซึ่งก็ต้องเผื่อไว้อีก2ลูกก็เป็น10กำลังดีนะเผื่อไว้เพื่ออะไรสมมุติว่าอนาคตมีการต่อเติมหรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นธุรกิจครัวเรือนธุรกิจครอบครัวอย่างเช่นบางคนอาจจะ ทำขนมขายอาจจะซื้อเครื่องอบขนมปังที่มีกำลังวัตต์สูงหรือบางคนนะครับอาจจะติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนขนาด 6,000 วัตต์เห็นไหมครับก็อาจจะต้องใช้เบรกเกอร์เพิ่มนั่นเองนะครับก็10ช่องกำลังดีท่านผู้ชมสำหรับบ้านหลังใหม่นะครับผมเบรกเกอร์ล่ะเราจะเลือกใช้ขนาดพิกัดกระแสเท่าไหร่กี่แอมป์ดีตรงนี้นะครับสำหรับเบรกเกอร์ main มันจะเกี่ยวข้องกับมิเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ด้วยนะครับสำหรับบ้านใหม่ท่านผู้ชมในการขอมิเตอร์เนี่ย ถ้าบ้านของเรามีห้องนอน2ห้องขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ผมแนะนำให้ขอมิเตอร์เป็น 15 แอมป์ขึ้นไปเลยนะครับ จะได้ เผื่อการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะ ถ้าเราคิดว่าสร้างบ้านหลังเล็กๆนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่มีอะไรเยอะเลยก็ขอมิเตอร์ขนาด 5 แอมป์ไปนะครับ ซึ่งมิเตอร์ 5 แอมป์มันก็สามารถใช้กระแสไฟฟ้าสูงสุดได้ 15 แอมป์นั่นเองท่านผู้ชม โอเคนะ ส่วนมิเตอร์ 15 แอมป์เนี่ยสามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 45 แอมป์ก็เพียงพอกับการต้องการ และเพียงพอกับการขยายในอนาคตด้วยนะครับ ก็ตัดปัญหาไปเลย เป็นการใช้งานที่แบบเสถียรไม่ต้องกังวลเรื่องไฟไม่พอในการติดตั้งอะไรเพิ่มเติม โอเคนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมิเตอร์ขนาด 15 แอมป์นะครับ main breaker เนี่ยนะครับให้เลือกใช้ได้ 30 ถึง 50 แอมป์นะครับ main breaker นะพิกัดกระแสไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ส่วนลูกเบรกเกอร์ท่านผู้ชม ลูกเบรกเกอร์เนี่ยอย่างตู้นี้ 10 ช่องนะครับ ให้ท่านผู้ชมให้เลือกเบรกเกอร์นะ ขนาด 10 แอมป์เนี่ยนะครับ3ตัวไปเลยนะครับ 10 แอมป์3ตัว 10 แอมป์นี่เอาไว้ควบคุมอะไร 10 แอมป์ก็คือห้องนอน 1 ห้องนอน2เนี่ยควบคุมไปเลย ห้องรับแขกนะครับ ใช้ไฟไม่เยอะ ใช้ควบคุม 10 แอมป์นะครับ ส่วน 16 แอมป์ก็ขออีก 3 ตัวนะครับ ใช้ 3 ตัวนะครับ 10 แอมป์3ตัวละ 16 แอมป์3ตัว 16 แอมป์ใช้ควบคุมอะไร ก็เอาไว้ใช้ควบคุมพวกปลั๊กนะครับ ห้องครัวปลั๊ก จุดปลั๊กต่างๆ นั่นเองครับ 16 แอมป์โอเคนะครับสำหรับเบรกเกอร์ แล้วก็ 20 แอมป์3ตัว ตอนนี้ 9 แล้วนะครับ 20 แอมป์เนี่ยเอาไว้ควบคุมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์นะครับ ก็เนี่ย2เครื่อง หรือว่าอุปกรณ์จุดลงรถงานช่างเนี่ย ก็ใช้เบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์ได้นะครับโอเค แล้วก็อีกลูกหนึ่งให้ขอ 32 แอมป์นะครับ เพื่ออะไรเพื่อก็อย่างที่บอกคืออนาคต หรือว่าพื้นที่ที่มันหนาวเย็นนะครับ ต้องการจะติดเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ที่มีกำลังวัตต์สมมุติว่า 6,000 วัตต์เนี่ยกินกระแสประมาณ 27 ถึง 28 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้เบรกเกอร์ขนาด 32 แอมป์ 30 ถึง 32 แอมป์นั่นเองนะครับผมก็ติด spare ไว้ 1 ลูกนะครับ 32 แอมป์โอเคนะ หรือไม่ก็อย่างที่บอกคือต้องการจะทำขนมขายซื้อเครื่องอบขนมปังขนาดใหญ่มานะครับ สมมุติว่าขนาด 5,000 ถึง 6,000 วัตต์เนี่ยนะครับ ก็ใช้เบรกเกอร์ลูก 32 แอมป์ได้ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะแนวทางการเลือกใช้หรือว่าเลือกเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ในเมื่อเราพูดถึงการติดตั้งตู้คอน sumer สำหรับบ้านใหม่ไปแล้ว หลายๆคนก็อาจจะถามว่า ถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าที่มีระบบไฟฟ้าแบบเก่าเนี่ย เราสามารถติดตั้ง ตู้คอน sumer ใหม่ได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าสามารถทำได้ท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบไฟฟ้าภายในบ้านของเราด้วยนะครับ ว่าเป็นระบบแบบไหนอย่างเช่น โดยทั่วไปก็จะมีคัทเอาท์1ตัวเบรกเกอร์1ตัวเนี่ยนะครับก็เราอาจจะติดตั้งตู้คอน sumer ขนาด 4 ช่องนะครับมีอะไรบ้างก็อาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปตามปลั๊กตามจุดต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะยังไม่ได้แยกระบบให้เป็นชัดเจนนั่นเองนะครับก็อาจจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องปรับอากาศนะครับเนี่ยประมาณ4ช่องสามารถทำได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆคือ ถ้าบ้านรุ่นเก่าระบบไฟฟ้าแบบเก่าก็สังเกตนะครับว่า อย่างเช่นบ้านที่สร้างมานานหลายสิบปีนะครับการเดินสายไฟเนี่ย แนะนำให้ ทำการเดินระบบสายไฟใหม่เปลี่ยนระบบสายไฟใหม่เดินใหม่นั่นเองนะครับแล้วเราก็มาเลือกตู้คอน sumer ไปติดตั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมสายไฟที่เก่าเสื่อมสภาพอันตรายมากนะครับโอเคนะลองไปพิจารณากันดูนะครับแล้วก็ ตรงนี้ไปเป็นแนวทางในการเลือกใช้ตู้คอน sumer นะครับผมโอเคนะประมาณนี้นั่นเอง ครับผมตอนนี้เราพูดถึงตู้คอน sumer ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาถึงเรื่องสายไฟบ้างนะครับท่านผู้ชมสายไฟในบ้านเนี่ยมันก็มีหลายขนาดหลายชนิดนะครับแล้วแต่การเลือกใช้งานตามความเหมาะสมของอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับก็สายไฟภายในบ้านนี่นะครับท่านผู้ชม เริ่มจากสายเมนก่อนก็แล้วกัน สายเมนนะครับท่านผู้ชมสายเมนอะตรงนี้นะครับสีดำจากที่ต่อจากตู้คอน sumer ไปหามิเตอร์ไฟฟ้านะครับถ้าให้ผมแนะนำก็คือท่านผู้ชมติดตั้งให้เลือกสายทองแดงสาย THW ทองแดงนะครับขนาดเบอร์ 10 ไปเลยท่านผู้ชมนะครับสายตัวนำทองแดงขนาดเบอร์ 10 ก็แบบนี้นะครับอันนี้เป็นสายเขียวสาย ground แต่ว่าถ้าเป็นสายเมนเนี่ย เราจะใช้เป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะสายเบอร์ 10 ตัวนำทองแดงทำไมถึงแนะนำให้ใช้สายทองแดงก็เพราะว่าหนึ่งนะครับสายตัวนำทองแดงเนี่ยมันนำกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่าสายอลูมิเนียมแล้วก็สายมันจะมีขนาดเล็กกว่าอลูมิเนียมนะครับในการเข้าตู้ในการดึงสายเดินเข้าตู้เนี่ยมันจะสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับ อย่างตัวนี้นะครับถ้าเป็นสายอลูมิเนียมนะเขาจะบังคับให้ใช้สายเบอร์ 25 นะครับถ้าเป็นสายทองแดงใช้เบอร์ 10 นะครับเห็นไหมสายเบอร์ 10 ทองแดงนี่มันจะเล็กกว่านะครับแล้วก็เดินเข้าในตู้คอน sumer เนี่ยจะง่ายในการติดตั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าด้วยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับสายเมนนะครับก็2เส้นนั่นเอง แล้วก็สายภายในบ้านท่านผู้ชมนี่ที่เราเห็นกันเลยนะครับชัดเจนเลยก็คือว่ามันจะเป็นสายสีขาวแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับ สายสีขาวแบบนี้นะครับมันเรียกว่าสาย VAF นะครับสำหรับเดินเกาะผนังเดินลอยนะครับตีกิฟเดินเนี่ยแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือสาย VAF สีขาวนะครับแต่สำหรับบ้านไหนที่ใช้ เดินระบบแบบท่อเนี่ยตรงนี้ครับเดินแบบท่อนะสายที่ใช้จะต้องเป็นสาย THW นะครับใช้สายสีขาวร้อยท่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันผิดมาตรฐานนั่นเองโอเคนะ สำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมสายสีเขียวเนี่ยสาย ground นะครับสาย ground หรือว่าสายดิน ในการต่อเนี่ยต่อจากตู้คอน sumer นะครับไปลงแท่ง ground หรือว่าหลักดินเนี่ยสายสีเขียวเนี่ยจะต้องใช้สายขนาดเบอร์ 10 นี่นะครับตัวนำทองแดงเบอร์ 10 เท่านั้นนะครับ สำหรับบ้านทั่วไปนะสาย main ของสาย ground นะครับแล้วก็สำหรับแท่ง ground ท่านผู้ชมตามมาตรฐานของการไฟฟ้ากำหนดให้ ใช้ความยาวขนาด 2.4 เมตรนะครับท่านผู้ชม2เมตร40นั่นเองแท่ง ground นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูจุดใช้งานต่างๆของบ้านนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้เดินท่อเนี่ยใช้สาย THW ต่อไปที่ปลั๊กผมจำลองให้เป็นใช้ในห้องครัวนะครับก็ใช้สายเบอร์ 2.5 นะครับท่านผู้ชม 2.5 นะอันนี้ห้องครัวนะครับเดินไปละทีนี้ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นควบคุมแสงสว่างนะครับอาจจะเป็นแสงสว่างทางเดินแสงสว่างหน้าบ้านนะครับก็ ให้ใช้สายเบอร์ 1.5 นะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะ นี่นะครับก็ขนาดนี้นะครับเบอร์ 1.5 มันก็จะมีตัวหนังสือติดที่ตรงสายเลยนะครับ2คูณ 1.5 นะครับผมนี่นะครับ 2 2.1.5 สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกหลอดไฟนะครับพัดลมเพดานอะไรเงี้ยนะครับผมใช้สายเบอร์ 1.5 นะครับแล้วก็สายปลั๊กนะครับท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้นะครับในการเดินรอยก่อผนังตีกิ๊บแบบนี้นะครับ เราก็จะมีสาย ground ไปด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเป็นระบบท่อไม่มีปัญหาเลยเราสามารถนำสาย3เส้นนะครับ line neutral แล้วก็ ground นะครับร้อยท่อเข้าไปเลยนะครับจะมีสาย3เส้นส่วนสาย VAF สีขาวนี่นะครับมันก็จะมีสายที่แบบมีพร้อมสาย ground เลยท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ท่านผู้ชมสังเกตเส้นนี้นี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ผมเดินไปยังปลั๊กมันจะมีระบบ ground ด้วยเห็นไหม3รูนะครับ line neutral แล้วก็ ground เห็นไหม3รูเพราะฉะนั้นสายไฟต้องเดินไป3เส้นนั่นเองนะครับซึ่งในการเลือกใช้สายท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสาย VAF นะครับให้ดูก่อนนะนี่ ตรงนี้นะครับมันจะระบุไปเลยท่านผู้ชมนะครับสาย VAF 2คูณ 2.5 ทับ 2.5 นะครับแสดงว่าด้านในเนี่ยมีสาย3เส้นนะครับสาย3เส้นก็คือนี่ line neutral แล้วก็สายสีเขียวตรงกลาง คือสาย ground นะครับ เบอร์ 2.5 เท่ากันหมดเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ของเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นั่นเองนะครับก็จะใช้สายขนาดเบอร์ 2.5 นะครับซึ่งตรงนี้ ให้เดินจากเบรกเกอร์นะครับในห้องที่ควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับเดินไปยังตู้คอน sumer ควบคุมเฉพาะเครื่องปรับอากาศโดยตรงเลยนะครับก็จะใช้สายเบอร์ 2.5 ท่านผู้ชมนี่นะ ตรงนี้ 2.5 นะครับส่วนถ้าปลั๊กทั่วไปนะครับที่มีระบบ ground ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้จะมี3แกนหรือว่า3เส้นในตัวเดียวกันคือมีสายสีเขียวเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับเห็นนะท่านผู้ชมสังเกตนะครับอันนี้คือเบอร์ 2.5 เท่ากันแต่ตัวนี้มี3เส้นนะครับเพราะว่ามีสาย ground ด้วยเครื่องปรับอากาศนะครับมัน ส่วนใหญ่ไม่มีสาย ground อยู่แล้วนะครับก็เดินไปสายคู่นั่นเองนะครับก็คือนี่แบบนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะผู้ชมตรงนี้นะครับ อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับควบคุมเครื่องทำน้ำอุ่นซึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ในการใช้งานในห้องน้ำนะครับมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเขาจึงบังคับให้ติดตั้งสายดินหรือว่าเดินสายดินไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบ้านท่านผู้ชมเนี่ยมีตู้คอน sumer แล้วก็มีระบบสาย ground สายดินเนี่ยเราก็ใช้สายแบบนี้ไปเลยนะครับเดินไปเลยนี่เส้นเดียวนะครับมีทั้ง สาย line neutral แล้วก็ ground เห็นไหมครับ แต่สำหรับถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่านะครับตู้คอน sumer ที่ยังไม่มีระบบ ground ที่ยังไม่มีระบบสายดินนะครับ ตรงเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้จะต้องทำการติดตั้งสายดินโดยการ ใช้สายตัวนำทองแดงเนี่ยนะครับสีเขียวเนี่ยต่อจ้ำจุด ground ด้านในเครื่องทำน้ำอุ่นนะแล้วก็ไปตอกลงแท่ง ground นะครับแยกไปเลยนะครับซึ่งจำเป็นมากเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดจำลองนะครับว่าชุดนี้นะครับใช้แผงควบคุมและใช้เบรกเกอร์ตัวไหนควบคุมนะครับ อย่างตัวนี้นะครับท่านผู้ชมหลอดไฟตรงนี้ผมจำลองให้เป็นชุดแสงสว่างหน้าบ้านหรือว่าชุดแสงสว่างรอบรั้วนะครับซึ่งตรงนี้จะเดินสายไฟเบอร์ 1.5 มานะครับนี่นะก็ลองเปิดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมตรงนี้หลอดไฟสีเขียวติดแล้วนะครับนี่ควบคุมนะครับแล้วก็ตรงนี้จะควบคุมด้วยเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับผมใช้ขนาด 10 แอมป์ท่านผู้ชมนี่นะ เห็นไหม พอปิดเบรกเกอร์นะครับหลอดไฟก็จะดับเลยควบคุมนี่ติดแล้วนะครับโอเคนี่นะตรงนี้ก็จะจ้ำจากเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับซึ่งพิกัด 10 แอมป์ซึ่งตรงนี้หากเรามี2ชุด2วงจรอย่างเช่นควบคุมไฟหน้าบ้านแสงสว่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอาจจะไปควบคุมแสงสว่างในจุดอื่นๆอีกก็เราก็สามารถเดินสายไฟเบอร์ 1.5 นะครับจากจ้ำตรงนี้เลยนะครับแยกไปอีกเส้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้บางคนบอกว่า บล็อกนี้นะครับเราเดินสายไฟมาขนาดเบอร์ 1.5 เนี่ยแล้วเราต้องการติดตั้งปลั๊กนะครับเข้าไปเพื่อเสียบใช้งานเนี่ยเพิ่มได้ไหมนะครับ ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่ว่า ผิดมาตรฐานนะครับเพราะว่าสายเบอร์ 1.5 เนี่ย support หรือว่ารองรับกระแสพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับไม่แนะนำให้ติดตั้งปลั๊กเพิ่มไม่ควรทำด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราติดตั้งปลั๊กเข้าไปนะครับซึ่งปลั๊กเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอย่างได้เช่นนะครับบางคนอาจจะเอาเตาปิ้งย่างเอาเตารีดมาเสียบเนี่ย สายไฟเบอร์ 1.5 นี่ครับมันอาจจะรองรับกระแสเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามาเสียบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดินสายเบอร์ 1.5 ไปเนี่ย ห้ามต่อปลั๊กเด็ดขาดนะครับผมเพราะมันเกี่ยวข้องกับอันตรายมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเกินกำลังเนี่ยสายไฟอาจจะละลายหรือไหม้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับนี่นะนี่นะครับหลอดไฟ ตัวต่อไปนะครับตัวที่2เนี่ยตัวที่2นี่คือ ผมควบคุมเป็นห้องนอนนะครับนี่นะคือชุดนี้นะครับห้องนอนหนึ่งนะครับก็ ลองเปิดไฟดูนะครับนี่ อันนี้เป็นหลอดไฟสีแดงท่านผู้ชม นี่อย่างบล็อกนี้ก็จะมีปลั๊กด้วยนะครับนี่ลองเสียบปลั๊กดูท่านผู้ชมนี่นะครับเห็นไหม ในห้องนอนเนี่ยบางทีบล็อกนี้เราเดินสายเมนไปแล้วนะครับเราต้องการจะเพิ่มจุดปลั๊กเราก็สามารถต่อจ้ำนะครับจากบล็อกนี้ นะครับไปใช้งานจุดอื่นได้ในห้องนอนนั่นเองนะครับนี่นะโอเคนะในห้องนี่โอเคนะครับก็ตัวนี้ใช้เบรกเกอร์ตัวที่2ท่านผู้ชมนี่นะ นี่ นะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับตัวที่3ท่านผู้ชมตัวที่3เนี่ยนะครับผม ควบคุม จำลองให้เป็นควบคุมห้องครัวท่านผู้ชมนี่นะปลั๊กไฟที่ใช้ในห้องครัวซึ่งด้านในจะเดินสายเบอร์ 2.5 นะครับ ตามมาตรฐานเลยนะครับเดินปลั๊กเนี่ยต้องใช้เบอร์ 2.5 เท่านั้นนะครับไม่ต่ำกว่าโอเคนี่นะลองเลยนี่ผมลองเสียบปลั๊กนะครับ ใช้เบรกเกอร์ตัวที่3ควบคุมนะท่านผู้ชมลองปิดดูนะครับ เห็นไหมดับเลย ตัดวงจรการใช้ไฟละนะครับลองเบรกเกอร์ขึ้นตัวที่3นี่ นะครับก็ประมาณนี้ นี่ถอดปลั๊กดูนะครับ นี่อันนี้จำลองให้เป็นห้องครัวนะครับก็ตัวที่4นะครับเบรกเกอร์ตัวที่4เนี่ย ผมให้เอา คุมเครื่องปรับอากาศท่านผู้ชมนะครับตัวที่4คือเครื่องปรับอากาศก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้นะนี่นะครับนี่ นะครับตัวที่4นะครับ นี่ ส่วนตัวที่5ท่านผู้ชมตัวที่5เนี่ย ผมใช้ในการควบคุมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับคือตัวนี้นี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็คือมีเบรกเกอร์ควบคุมหน้าห้องน้ำนะครับนี่ ลองเบรกเกอร์ขึ้นนะครับนี่เบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นมันก็จะมีปุ่ม test นะครับเป็นเบรกเกอร์กันดูดลองกดดูนะครับนี่ แสดงว่าไฟจ่ายมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะนี่กดปุ่ม test นะครับ ตรงนี้ บางคนอาจจะถามว่า ในเมื่อ เบรกเกอร์ที่ตู้คอน sumer เนี่ยคุมเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วจำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องติดเบรกเกอร์เพิ่มนะครับตรงนี้ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นอยู่นะครับอย่างตู้คอน sumer เนี่ยเราติดตั้งสมมุติว่าติดตั้งไว้ ตรงห้องโถงนะครับเวลาเราเดินสายไฟไปยังเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ติดตั้งเบรกเกอร์หน้าห้องน้ำไว้อีกตัวหนึ่งเพื่ออะไรครับผมก็เพื่อว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยเราสามารถมาเอาเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยปลดเบรกเกอร์ลงหน้าห้องน้ำได้เลยตรงนั้นก็จะเพิ่ม ความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมเรื่องสายไฟการเลือกใช้สายไฟถือว่าสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินว่าเวลาไฟไหม้บ้านแล้วสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรทำไมไฟฟ้าลัดวงจรและทำไมถึงไหม้เร็วขนาดนั้นนะครับบางทีเนี่ยแป๊บเดียวนะครับไหม้เกือบทั้งหลังนั่นเอง ตรงนี้โดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่า ไฟฟ้าลัดวงจรบางทีอาจจะเกิดจากสายไฟที่มันเสื่อมสภาพและที่สำคัญนะครับการเลือกใช้สายไฟเนี่ยผิดขนาดบางคนใช้สายเบอร์1อย่างที่ผมบอกนะครับสายเบอร์1เบอร์ 1.5 เนี่ยเดินไปนะครับควบคุมปลั๊กหลอดไฟ ใช้งานเยอะแต่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยต่อพ่วงหลายจุดเพราะฉะนั้น เมื่อสายไฟสมมุติว่านี่นะครับสายไฟเบอร์1เนี่ยเบอร์ 1.5 นะครับรับกระแสไฟฟ้าได้ 11 แอมป์แต่ถ้าเราไปต่อพ่วงหลายๆจุดหลายๆอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะที่กินกระแสเยอะเนี่ยมันจะทำให้สายไฟตรงนี้ใช้งานเกินกำลังเกินพิกัดที่มันจะรับได้เมื่อสายไฟ ปกตินะครับ ถ้าตัวนำทองแดงเนี่ยเบอร์ 1.5 เนี่ยมัน 30 แอมป์มันก็ไม่ขาดนะครับ 40 แอมป์มันก็ยังไม่ขาดเลยแต่ว่าผลที่ตามมาเมื่อมันใช้งานเกินกำลังของมันเนี่ยสายตัวนำทองแดงด้านในเนี่ยนะครับ ถ้ากระแสไหลเกินพิกัดเนี่ยนะครับมันก็จะร้อนเกิดความร้อนท่านผู้ชมเมื่อสายไฟร้อนเนี่ยมันไม่ได้ร้อนแค่จุดเดียวท่านผู้ชมมันร้อนทั้งเส้นนี่นะครับนี่ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าตามจุดต่างๆภายในบ้านนะครับมันร้อนทั้งเส้นพอมันร้อนร้อนมากๆนะครับไอ้ตรงฉนวนตรงนี้มันจะเริ่มละลายท่านผู้ชมเนี่ยนะครับละลายทั้งเส้นนะ ละลายทั้งเส้นเมื่อละลายทั้งเส้น ฉนวนมันละลายหมดแล้ว ตัวนำไฟฟ้าด้านในมันแตะกันเกิดประกายไฟขึ้นทีนี้เกิดอะไรครับท่านผู้ชมเมื่อเกิดประกายไฟขึ้นฉนวนที่มันละลายมันพร้อมติดไฟเวลาไฟมันติดประกายไฟติดเนี่ย มันก็เกิดการลุกไหม้มันไม่ได้ลุกไหม้ที่จุดเดียวท่านผู้ชมมันลุกไหม้ปุ๊บเนี่ยมันจะไปทั้งเส้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไฟฟ้าลัดวงจรที่สาเหตุเกิดจากการใช้งานเกินกำลังหรือว่าใช้สายไฟ เล็กนะครับสายไฟผิดขนาดเนี่ย มันทำให้เกิดการลุกไหม้หรือว่าความเสียหายเกิดขึ้นรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้สำคัญมาก โอเคนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เลย ครับผมตรงนี้ก็อธิบายมาพอสมควรแล้วนะครับตรงนี้ถ้าหากเกิดผิดพลาดจุดบกพร่องตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นำมาเป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับทุกคนนั่นเอง ตรงนี้หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนอยากแนะนำตรงไหนสามารถสอบถามหรือแนะนำเข้ามาใต้คลิปได้เลยส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม